ครับทุกวันนี้ก็วิ่งวิ่งขึ้นดอยมือกระโดดนะครับออกไปทางปังอุ๋งแล้วก็ค่อยกลับโรงเรียนนะครับ
กรรมการผู้ตัดสินครับชุด เมืองสามหมอกครับไม่ทราบว่าไปหลงหมอกอยู่ตรงไหนครับ อาจารย์อุทัยครับ อาจารย์อุทัย
เจ้าซันครับเจ้าซันมาหรือยังครับเจ้าซัน เจ้าซันครับมาตรวจร่างกายด้วยครับ ตอนนี้เหลือท่านคนเดียวนะครับเจ้าซัน
วันนี้ กรรมการตัดสินวันนี้ก็รับเกียรติจากชุดเมืองสามหมอกครับนำโดยอาจารย์อุทัย ขจรนามยิ่ง หรือว่าอดีตนักมวยดังครับกำนันโวนเดชอุดม ก็อดีตนักมวยของวิทยาลัยพระศึกษาครับ แล้วก็ไปซุ่มซ้อมอยู่ที่สันปะตองครับบ้านผอออสนี่แหละครับ
เมื่อก่อน เป็นมวยเดินสายครับ ไปเมื่อไหร่ก็เสียตังค์อย่างเดียวเลยครับไปกับกำนันโว ต่อน้ำหนักอย่างเดียวครับ
ไอเตี้ยครับฉายาเขาคือไอเตี้ย
ขึ้นทะเบียนว่าไทยเกิดมาปั๊บทุกคนเตะเป็น
เอาเจ้าซันมาหรือยังครับเจ้าซัน
วิชาจากครูความรู้สึก
อ๋อเจ้าซันกำลังไปรับเจ้าซันหลับพักผ่อนอยู่ครับ นวดน้ำมันยังไม่เสร็จครับเจ้าซัน
ก็พาดเป็น
วันนี้นักชกฝรั่งครับ
พวกเขางอได้จับคอยกเข่าตีเป็น
โอ้วันนี้นักชกฝรั่ง